นี่คือต้นหอม <coughs> ต้นหอมที่เกิดจากหอมแดงที่ซื้อหอมแดงมาแล้วลืมค่ะ เอาหอมแดงยัดใส่ตู้เย็นมันก็เลยงอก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 เราก็เลยหาถาดไข่มา วางแล้วก็เอาหอมไม่ได้ใส่ดินเลยนะคะ เอามาวางตามรูตามช่อง ได้สองถาด ได้สองถาด แต่ตอนนี้น้ำเยอะเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยแฉะไปหมด แต่ก็ได้ความการเจริญเติบโตของหอมวันไหนน้ำเยอะเราก็ไม่รดน้ำวันไหน ไม่มีฝนเราก็รดน้ำนิดหน่อยนะคะ อันนี้ตัดแล้วได้สองถาดตัด วันนี้จะประกอบอาหารหนึ่งถาด อีกถาดหนึ่งเอาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะทานไม่หมดนะตัดแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะได้ต้นหอมไว้รับประทาน ที่จริงซื้อหัวหอมมาจะมาเอามาโขลกน้ำพริก แต่ตอนนี้ ภาวะเป็นแบบนี้ก็ปรับสภาพไปได้ต้นหอมเอามาทำกับข้าวแล้วค่ะ เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ ถาดนี้หนึ่งถาดมาเป็นอันนี้ได้ใช้ประโยชน์แล้วค่ะ อะไรเล็กๆน้อยๆพอประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะแล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษด้วยค่ะ ไม่มีพิษไม่มีภัย เราจะไปทำอะไรทานดีเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปบ้านใครช้า ก็อย่าว่ากันนะคะ พยายามอยู่ไปทุกบ้านค่ะ ไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกบ้านให้กำลังใจกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทอฝัน4 ชาแนลค่ะ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียว2ฟอง ร้อนๆ ใส่ต้นหอมที่เราปลูกมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมจะได้อาหารที่ปลอดภัยไว้รับประทาน จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเจียวไข่เราทอดไข่ ไข่เจียวและไข่ฟู ด้วยน้ำมันงาค่ะ ด้วยน้ำมันงานะคะ ใช้กระทะเทฟลอนใส่น้ำมันงาไม่ต้องเยอะ แล้วก็ทอดปรุงรสให้เสร็จเลยค่ะ ใช้น้ำปลาดีๆ แล้วก็ใช้คนอร์เป็นส่วนผสมเป็นส่วนประกอบของอาหารในผักรับประทาน พร้อมไข่เจียวหรือไข่ฟูร้อนๆค่ะ รับประทานอาหารด้วยกันนะคะ